สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผม ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาเปิดกาชา ตู้ธาตุแสงปีใหม่ใน ไอ ดี ห้า หรือว่า ไอ ดี เกลือของผมนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเปิดใน ไอ ดี ตัวเองนะครับ ว่าจะสามารถได้ธาตุแสงสักตัวในกาชานี้ไหมนะครับผมในตู้กาชานี้ไหมนะ คือผมเนี่ยอยากจะได้เจสสิก้าในโครเมนเซอร์มากครับ หรือว่าเจสสิก้าดอกไม้ว่าอะไรนี่แหละ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็ขออย่างน้อยเนี่ย ขอเป็นอามาเจรสึก็ยังดีครับ คือ <laughs> ผมเนี่ยอยากจะได้สองตัวนี้มาก แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ก็ได้ครับ ผมก็เลยหวังไว้แค่ ขอให้ได้สักตัวตัวใดตัวหนึ่งในกาชาธาตุแสงครับ แบบว่า <laughs> บ่งบ่งบอกว่าผมเนี่ยยังมีดวงในการเปิดอยู่นะครับผมอยากจะได้มากนะครับผมสำหรับเจสสิก้าดอกไม้ว่าอะไรกับโคนี่มาเทรสึ แต่ถ้ามันไม่ได้ก็ขอสักตัวหนึ่งในกาชาธาตุแสงตู้นี้แล้วกันนะครับอ่า มีอยู่ทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด ใบนะครับ ผมเนี่ยจะเอาตั๋วกาชาเปิดนะครับรูบี้ขอเก็บไว้ก่อนนะครับผม ก็เอ่อมีอยู่ทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด ใบนะครับ สามารถเปิดได้ สิบเก้า รอบนะครับอ่าเลขสวยๆเลยนะครับผมเดี๋ยวก็จะมาเปิดเนาะอ่ะ ผมจะเปิดด้วยตั๋วกาชานะคลิปนี้นะครับผม ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า แต่ผมขออยากได้มาก คือผมเห็นหลายคนเนี่ยเปิดได้เยอะอยู่นะ ผมไม่รู้ว่าผมจะเปิดได้หรือเปล่านะครับ ผมก็ได้ไปเปิดให้ ไอ ดี ทางบ้านแล้วนะครับ ก็ได้เจสสิก้าดอกไม้ว่าอะไรอยู่ ซึ่ง ไอ ดี ห้า ผมอาจจะไม่ได้ก็ได้ เพราะว่าผมเปิดให้ โอ้โห ดอกเดียว ดอกเดียวมาแล้ว โอ้โห โคนี่ชุดชมพู อะไรวะเนี่ย ได้ตัวบินคุณผู้ชม แต่ว่าผมแบบอยากได้เจสสิก้าดอกไม้ว่าอะไรครับ โอ้โห โอเค อย่างน้อยผมก็มีดวงเปิดอยู่ครับผม อ่ะ อย่างน้อยผมก็มีดวงเปิดได้ธาตุแสงอยู่สักตัวหนึ่งในตู้กาชานี้ โอเค ผมก็โอเคแล้วแหละครับ ก็อย่างน้อยก็ได้ธาตุแสงมาตัวหนึ่งนะครับ โอ้โห ลูกเสือเมอรี่นะครับผม รอบที่สองนี่คือไม่เอาไม่เอาอ่าวเลยนะเนี่ยนะครับผม เจสสิก้าดอกไม้ไว้อะไร ขอแค่ตัวนี้ตัวเดียวก็ได้นะ ตัวอื่นไม่ต้องมาก็ได้นะครับผม โอเคเนาะ ปึ๊บ โอ้โห ซันลี่ตะบองเพชรนะครับ อะไรอ่ะ เมื่อกี้เปิดดอกเดียวคือดวงหมดเลยเหรอ โอ้โห มาเร็วแบบนั้นคือผมใจหายเลยนะน่ะ หรือว่าผมจะไม่ผมจะไม่มีดวงแล้ววะ คุณผู้ชม ใจหายแล้วนะเนี่ย เปิดไม่ได้เลยอ่ะ โอ้โห ตายแล้วมันจะได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ฮันนะครับผม หัวหน้ากะลาสีเรือ เดี๋ยวลองเปิดแบบรวดเดียวดิปึ๊บ โอ้โห ซูเปอร์เจ็ดดาวเร็วหนานะครับ โอเค มา ขอรีรีดวงก่อนรีดวงก่อนนะครับรีดวงก่อน ได้ตัวบินมาอีกแล้วอ่ะตรงนั้นน่ะโอเคลองเลื่อนมาที่บราวน์นักมายากลสุดอัศจรรย์ดูนะครับ ขอลีลาหน่อยนะคุณผู้ชมผมขอลีลาหน่อยเพราะว่าแบบกว่าจะเก็บตัวกาชาได้ทั้งหมดเก้าสิบเจ็ดใบเนี่ยก็ใช้เวลานานอยู่นะนะครับผมมันไม่ได้หามาง่ายๆนะครับโอ้โหบราวน์อมยิ้มกะโหลกนะครับ เลื่อนไปทางบราวน์ก็ได้ตัวบราวน์ แม่เจ้ามา เดี๋ยวผมจะพยายามใช้เทคนิคที่ผมมีอยู่ตั้งแต่ผมเล่นมาแล้วกัน <laughs> โอเคปึ๊บโอ้โหมงอัปลักษณ์นะครับผมอ่ะมาต่อมาก็เลื่อนมาที่เอ็ดเวิร์ดแสงครับผมเอ็ดเวิร์ดสเปนนั่นแหละนะครับ รอบนี้ <laughs> อยากจะได้เจสสิก้านิวโคมเซอร์มาก คือแบบถ้ามันได้ถ้ามันไม่ได้ผมอาจจะเติมก็ได้นะแต่ถ้ามันได้เนี่ยก็จะดีมากๆเลยโอ้โหมูลนักมายากลนะครับ เหลืออีกเหลือไอดีที่ผมยังไม่ได้เปิดอีกอยู่นะคุณผู้ชมก็ น่าจะมีคลิปลงหลายคลิปอยู่หรอกนะครับผมก็ดูได้เลยว่า ไอ ดี ของโคจิเนี่ยจะเปิดได้ตัวที่อยากได้ในท่าแสงหรือเปล่านะครับ แต่ว่า ไอ ดี ห้า ผมเนี่ยผ่านมาครึ่งทางแล้วก็ยังไม่ได้เจสสิก้าเนโครเมเซอร์หรือว่าเจสสิก้าดอกไม้ว่าอะไรเลยนะครับ ไอนี้จิวมากๆเจสสิก้าเนโครเมเซอร์เอ้ยเจสสิก้าดอกไม้ว่าอะไร ผมเนี่ยจะชอบเรียกว่าเจสสิก้าเนโครเมเซอร์นะเพราะว่ามันเป็นร่าง hyper ที่สวยงามนะครับ โอ้โหโคนี่ฟองสบู่แต่ว่าร่างธรรมดาก็สวยนะเจสสิก้าดอกไม้ว่าอะไรเนี่ยนะครับผมโคนี่ฟองสบู่ สบู่ฟองสบู่แตกนะครับเรียบร้อย โคจิจะเกลือหรือไม่คลิปนี้แต่เอาตามตรงคือก็ไม่ไม่เกลือหรอกได้ท่าแสงมาตัวหนึ่งแล้วโอ้โหครัชอูคูลาเล่โอ้โห ท่าแสงเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่เจสสิก้าดอกไม้ไว้อะไรครับโอเคถ้างั้นผมขอเลื่อนไปที่ครัชอูคูลาเล่แล้วกันนะครับผม โอ้โหเจสสิก้าเนโครเมเซอร์ไปไหนเนี่ยหรือว่าผมจะใช้ ruby เปิดสามร้อย ruby วะ ไม่เอาดีกว่าผมผมคิดว่าผมเก็บไว้ดีกว่าเดี๋ยวมันจะไม่มีอ่าเดี๋ยวมันจะไม่มีเปิดธาตุมืดนะครับเออ เผื่อคนที่สล็อตมาอย่างเงี้ยนะครับโอ้ฮันมาอีกแล้วตอนนึงนะครับ โอ้คุณผู้ชมคิดว่าโคจิจะได้เจสสิก้าดอกไม้ว่าอะไรไหมครับ <laughs> ผมว่าผม ผมเริ่มจะหมดหวังแล้วแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับได้ธาตุแสงสองตัวแล้วก็ถือว่าผมก็โอเคอยู่หรอก นักบูไซมอนนะครับโอเค ต่อมาเลื่อนมาที่มูนฮอกกี้ครับผม เลื่อนมาที่มูนฮอกกี้นะ สามสิบใบสุดท้ายนะครับสามสิบตัวสุดท้ายนะ จะได้หรือเปล่าเนี่ยคืออยากได้มากนะครับเจสสิก้าดอกไม้ไว้อะไรเนี่ยอยากได้จริงๆนะครับผม โอ้ยมาแล้วคูนี่เทพีเทพีเอามาเตเลสึนะครับสามตัวสามตัวแล้ว yes โอเคโอเคคุณผู้ชมผมได้หนึ่งในสอง สองในหนึ่งในสองที่ผมอยากจะได้แล้วที่ผมบอกไว้ก็คืออยากจะได้เจสสิก้าดอกไม้ว่าอะไรกับโคนี่เทพีอามาเตเลสึนะครับซึ่งผมได้มาแล้วหนึ่งตัวนะครับ yes ประสบความสำเร็จแล้วครับผม ถ้าเกิดว่าได้เจสสิก้าดอกไม้ว่าอะไรมาเนี่ย ผมจะประสบความสำเร็จมากครับ โอเคคุณผู้ชม ขออภัยในขออภัยในการที่ผมเสียงดังนะครับผม มาต่อมาก็โคนี่ชุดชมพูนะครับผมก็เลื่อนไปเลยนะครับปึ๊บผมจะเลื่อนให้ครบทุกตัวนะคุณผู้ชม เพราะว่ามันอาจจะเป็นเอ่อของขลังก็ได้ <laughs> อะไรของผมวะเนี่ยเผื่อมันได้จะเจสสิก้าดอกไม้ว่าอะไรไงนะครับผมปึ๊บโอ้โหฮันนี่ผู้แข็งแกร่งนะครับ โอเค ต่อมาขอเลื่อนใส่ในเอ่อโคนี่เทพีมาจารสึนะครับผมปึ๊บขอขอขออนุญาตลีลานะคุณผู้ชม ผมอยากจะใช้แบบนี้เพราะว่าแบบมันสบายใจดีอ่ะเออแบบมันสบายใจดีอ่ะครับ ประมาณนั้นนะครับ โอเคปึ๊บมัชเมลโล่บราวน์นะครับผม ก็อย่าดูถูกตั๋วกาชาเนาะคุณผู้ชมนะครับ ก็เห็นไหมห้าใบที่ผมได้มา เปิดไปห้าใบก็ได้ตัวดีเลยอ่ะนะครับ ก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชม สักวันหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะเป็นวันของเรานะครับ อืม สู้ๆนะครับ ใครใครที่ยังเปิดไม่ได้ตัวที่ต้องการอ่ะใครที่ยังเปิดไม่ได้ในตัวที่ต้องการนะครับ ก็สู้ๆนะครับผม โอเค อย่างน้อยๆนะครับ อย่างน้อยๆผมก็สามารถเปิดได้เอ่อโคนี่เทพีอามาเทเลสึแล้วนะครับ โอเค ใน ไอ ดี ทั้งบ้านเนี่ย เปิดได้เจสสิก้าดอกไม้ว่าอะไรนะ ไอ ดี ที่มี แปดพันสองร้อย ruby อะครับ เออ ผมเปิดได้เจสสิก้าดอกไม้ว่าอะไร แต่ว่ายังเปิดไม่ได้โคนี่เทพีอามาเทเลสึซึ่งผมได้แล้วครับผมใน ไอ ดี ห้า โอ้โห very good good job มาครบแล้วครับผมคุณผู้ชม มูลหมอดู เสียงดวงมาลูก มูลหมอดู ขอเจสสิก้าดอกไม้ว่าอะไรหน่อยนะครับ โอเค สรุปแล้วนะครับ ผมเปิด เก้าสิบห้า ใบเนี่ย ผมได้ธาตุแสงมา สาม ตัวนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ บราวน์ตัวตลกแสงโดดเด่น โอเค ตัวนี้เป็นใช้เป็นตัว buff สะท้อน damage ได้นะครับ โอเคฮะ คลิปกี่นาทีเลยเนี่ย <laughs> โอเคผมแบบชื่นใจมากเลยนะครับผม นี่คือผลลัพธ์ที่ผมได้นะ เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูเลยนะครับ นี่โคนี่เทพีอามาเทเลสึนะครับผม แล้วก็มีครัชอูคูเลเล่นะครับ อ่า แล้วก็มีตัวไหนอีกอะนะครับผม อันนี้คือเลื่อนผลลัพธ์นะ นี่โคนี่ชุดชมพูเนี่ยคือแบบมาตัวตัวแรกเลยอะผมตกใจมากนะครับ นึกว่าจะไม่มีดวงในการเปิดตัวอื่นอีกแล้วนะครับ สุดท้ายก็มีครัชอูคูเลเล่กับโคนี่เทพีอามาเทเลสึหลุดมานะครับผม ผมใส่เลยนะครับ บอกเลยว่าผมเอากบยัดใส่เลยนะครับผม ไม่ต้องรีรออะไรทั้งสิ้นนะครับผม มี เอ็กซ์ พี เพิ่มคูณสองด้วยนะนะครับผมสำหรับการผสมตัวในตอนนี้นะครับ อามาผมเนี่ยขาดอุ้ยขาดสลับเยอะมากเลยอ่ะ ถ้างั้นผมจะใส่เกียร์ให้เลยแล้วกันนะครับ เอ่อใส่เกียร์เป็นเซต จะใส่เกียร์เป็นเซตคริสต์มาสก็ได้นะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อน แต่ว่าคาถาผมไม่มีแล้วอ่ะคาถาผมไม่มีแล้วก็คงจะแบบ เอ่อใช่ไหมคาถาผมไม่มีแล้วครับเดี๋ยวขอดูก่อนนะว่า คาถาห้าดาวมันมีหรือเปล่า น่าจะไม่มีนะถ้าจำไม่ผิด อ่าใช่ใช่น่าจะไม่มีครับไม่มีไม่มีไม่มีเอ้ยขอดูอีกครั้งนึงเผื่อมันมีนะครับเผื่อมันมี เผื่อมันมีไงเออ โอเคไม่มีครับผมก็คงจะต้องใส่อันนี้ไปก่อนนะครับ ใส่นี้ไปเลยนะครับก็เน้นพลังชีวิตไว้ก่อน แล้วก็ใส่รองเท้าให้มั่นนะครับผม บอกเลยว่าทีมผมจะแข็งแกร่งมากขึ้นนะเอาตรงๆนะครับ ใส่แบบนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวคงจะถอดเกียร์เจ็ดดาวให้ตัวไหนตัวหนึ่งนั่นแหละนะครับผม อ่าเอากระเป๋าไปก่อนครับผมขอใส่กระเป๋าไปก่อนคือผมมีกระดิ่งอยู่นะคุณผู้ชม ผมมีกระดิ่งอยู่ครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวขอขออัพไปด้วยนี่ไงกระดิ่งเห็นไหมคุณผู้ชมแว่วๆเนี่ยเนี่ยกระดิ่งคือมีอยู่ครับมีอยู่แต่ว่ายังไม่ได้สลับเพราะว่าดองรูบี้ไว้ก่อนเดี๋ยวรอจังหวะที่ผมสลับดีก็ค่อยสลับไปนะครับแบบว่าจังหวะแบบผมคิดว่ามันดีอ่ะนะครับ รีรูบี้เอาก็มันดีอะไรแบบนี้ โอเคได้โคนี่เทพีอามาทะเลสึแล้วนะครับผม เดี๋ยวขอเอามาหน้าหลักได้ไหม อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวท่าแสงท่าแสงเอามานี่ท่าแสงนะครับ เอาท่าแสงใส่ในตัวใส่ในไหนดีวะเนี่ยโอเคใส่ในทีมเอ่อ ทีม A โอเค ประมาณนี้ฮะเอ๊ะเดี๋ยวนะ ไม่ไม่ใส่ดีกว่าไหมเนี่ย โอเคฮะ เอ้ยผมอ๋อผมว่าอยู่ผม <laughs> ผมสลับตัวนี่หว่าโอ้โหก็ว่าอยู่คือผมผมคิดว่าเอลิสมันอยู่กับลูเดียสผมสับสนเสียจังหวะเลยโอเคครับ เอ้ยไม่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  อะไรของผมวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขออภัยนะคุณผู้ชมผมขอตั้งสติก่อนนะครับ โอเค แล้วก็เอาเอ่อ ปึ๊บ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  ผมว่าผมจะจัดเรียงแบบนี้คุณผู้ชม คือผมว่าจะจัดเรียงแบบนี้ก็คือเอาธาตุแสงธาตุมืดมาให้หมดประมาณนี้ครับ คือผมแบบอันนี้ไงผมเบลอคือผมเบลอมากเพราะว่าผมแบบอยู่ในช่วงสอบแล้วก็แอบมาอัดคลิปนะครับผมเพราะว่ามันอยู่ในช่วงพักไงประมาณนั้นครับ นี่ครับผมเออเป็นไงเป็นไง ได้ธาตุแสงมาแล้วอยู่ในอยู่ในทีมนี้อยู่ใน ไอ ดี นี้เนี่ยสี่ตัว ธาตุมืดได้มาสองตัวครับแต่ว่าเป็นตัวซ้ำอีกหนึ่งตัวก็เป็นสามตัวครับอ่า เป็นตัวซ้ำโยมิเนาะโอเคคุณผู้ชมก็ผลลัพธ์ได้ ผลลัพธ์สำหรับผมนะครับผลลัพธ์ก็คือไม่เกลือครับเก้าสิบห้าใบสำหรับผมเนี่ยไม่เกลือนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับโคจิก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามาดูคลิปนี้กันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน มาตเนมินนาบ๊ายบายครับผม